คันเท่านั้นมีแค่เจ็ดคันเท่านั้นนะครับผม
ร้อยยี่สิบโล กดติดตามกดแชร์ไลค์ให้ตลอด
อ่ามีแค่เจ็ดคันเท่านั้นสำหรับใครที่กำลังหาอยู่นะครับผม
คือคันนี้เป็นเครื่องสามพัน ตัวท็อปเลยนะครับขับสี่เป็นโฉมแบบสองพันสิบเก้านะครับแต่ว่ารถเนี่ย
ใครที่กำลังหาอยู่ก็สามารถแจ้งมาได้นะพี่นะว่าชอบคันนี้ชอบคันไหนนะ เลขไมล์แท้ประวัติศูนย์แท้
เป็น ไฮโมเดลแล้ว
ทุกคันเลยนะครับผมนี่
กด
สภาพภายในนะครับผมก็จะเป็นเบาะหนังนะนะครับผม
น็อตอะไรพวกนี้
เป็นเบาะหนังเบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับเท่านั้นนะครับผมนี่ นะขอบคุณใจส้มนะครับผมกำลัง รอสักครู่กำลังโหลดนะครับผมพี่กำลังโหลดนะนะครับผมขอบคุณใจส้มนะครับผมอ่ะนี่รถเป็นปี สองพันยี่สิบ เครื่อง สามพัน โฟร์ wheel นะครับผมเครื่อง สามพัน โฟร์ wheel นะนะครับผมนี่ เกียร์โฟร์ของเขา เกียร์ออโต้ด้วยนะครับผมเกียร์ออโต้นะครับผม มีจอเพดานให้นะครับผมจอเพดานใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับผมทุกอย่างใช้งานได้ปกติรถไม่มีริ้วรอยไม่ต้องปรับสภาพแล้วสำหรับใครหลายคนที่ ดูไลฟ์สดผมแล้วก็บอกว่าเออรถอยากให้มันปรับสภาพมานะครับผมวันนี้ก็